คุณผู้ชมคะ นัดพี่สุรัตน์ไว้ค่ะแต่ว่าการมาเกาะเกร็ดนะขอแนะนำเลยคุณต้องมีตัวช่วยค่ะจักรยานสักหนึ่งคันนะคะเพราะว่าถ้าจะให้เดินรอบเกาะเกร็ดนั้นต้องบอกเลยว่าเหนื่อยขาลากทีเดียวนะคะเมลดาลองมาแล้วค่ะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าเครื่องปั้นดินเผานั้นดังมากดังมากนี่ไงนี่ไง มาน้องมารออยู่ชมชิปชอบอะไรของน้องนะของดีของเมืองนนท์เนี่ยเขารอเราอยู่แต่ว่าจะเด็ดสมคำพร่ำลือหรือเปล่า คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกในช่วงแรกนะคะว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวเกาะค่ะฟังไม่ผิดนะคะเราพามาเที่ยวเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อนามสกุลตำแหน่งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมสุรัตน์ บัวหิรัญเป็นประธานกลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาหมู่หนึ่งตำบลเกาะเกร็ดครับ
ค่ะ ค่ะพี่สุรัตน์คะต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญค่ะเวลาพูดถึงเครื่องปั้นดินเผาปุ๊บทุกคนจะนึกถึงเกาะเกร็ด
ครับ ครับ
ค่ะอยากให้เล่าประวัติที่มาที่ไปในอดีตหน่อยค่ะว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดก็เริ่มมาตั้งแต่ชาวมอญที่มาตั้งรกรากที่เกาะเกร็ดตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสิน
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ มาพบว่าอยู่ที่เกาะเกร็ดนี้ ก็มาพบแหล่งดินที่พอเหมาะที่จะทำเครื่องปั้นดินเผาได้แล้วก็
ค่ะ
ชาวมอญชุดนั้นก็จะมีฝีมือในด้านการทำเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่เมืองเมืองมอญแล้ว
อืมค่ะ
นะการอพยพมาเนี่ยก็มามือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็ พอมาเจอพบแหล่งดินที่สามารถผลิตเครื่องปั้นดินเผาได้ก็มาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนเช่นโอ่งอ่างครก
อืมก็ถ้างั้นขออนุญาตค่ะแปลว่าในอดีตเนี่ยคือเครื่องปั้นดินเผานั้นต้องขึ้นอยู่กับดินเหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับดินฮะ
อ่าแปลว่าเกาะเกร็ดของเราเนี่ยมีดินประเภทนั้น
ครับ
นะคะแล้วก็ชาวมอญในอดีตก็เลยมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
แล้วเริ่มก่อตั้งเป็นกลุ่มค่ะ
ก่อตั้งเป็นกลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากเกร็ดเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มให้
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่ก่อตั้งกลุ่มเนี่ยเพราะว่างานหัตถกรรมพื้นบ้านเราเริ่มสูญหายไปเพราะว่าเริ่มมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาทดแทนสิ่งเหล่านี้เช่น
ค่ะ ค่ะ
โอ่งก็มีแท้งเหล็กเข้ามาทดแทนแล้วก็พัฒนาเป็นถัง
ค่ะ
พี วี ซี เป็นพลาสติก
ค่ะ
อ่าอ่างดินของเราก็มีพวกกระมังเคลือบอลูมิเนียมพลาสติกเข้ามาทดแทน
ค่ะ ค่ะ
งานเครื่องปั้นดินเผาของเราค่อยๆสูญหายไป
ค่ะ
ความต้องการของตลาดลดน้อยลงทุกขณะแล้วก็เลิกผลิตกันไปก็ส่งลูกหลานเรียนกันหมดเข้าไปประกอบอาชีพข้างนอก
ค่ะ อืม ค่ะ
พอดีทาง อำเภอปากเกร็ดเนี่ยก็ได้มาตรวจเยี่ยมหลังจากน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
สามสิบเก้า เนี่ย
ท่วมหนักตอนนั้นนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มาพบว่าในชุมชนเรามีแหล่งผลิตแล้วก็มีเตาโบราณอยู่
ค่ะ
มากนะฮะก็เลย
ค่ะ
มา ตั้งกลุ่มให้ก็มาพัฒนารูปแบบและฟื้นฟูเรื่องการเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็มีการ
ค่ะ
สนับสนุนงบประมาณต่างๆที่เข้ามายังกลุ่มตรงนี้แล้วก็เป็นกลุ่มนี้ก็เป็นที่
ค่ะ
ศึกษาดูงานแล้วก็เป็นที่แหล่งเรียนรู้ของชุมชนด้วย
อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราไปเจาะตอนหลังแต่อยากจะทราบว่าตอนนี้ค่ะชาวมอญยังอยู่ในชุมชนเกาะเกร็ดอีกเยอะไหมคะ
ก็ปัจจุบันก็เหลือแค่เชื้อสายนะฮะเพราะว่า
เชื้อสายอ๋อ
ก็เป็นรุ่นที่สี่ได้แล้วฮะ
ค่ะ
ก็มันก็เจือจางไปว่าถ้ามอญยุคยุคแรกๆเนี่ยคือแต่ถ้าเป็นพ่อมอญแม่มอญ
ค่ะ
คือสืบเชื้อสายจากชาวมอญโดยตรงนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็ผสมกลมกลืนกับ
ค่ะ คนไทย
คนไทยบ้างคนจีนบ้างนะฮะ
อ่าเข้าใจแล้วค่ะแล้วเริ่มมาจดทะเบียนเป็น OTOP ค่ะพี่สุรัตน์เมื่อปีไหนคะเราเริ่มปีสี่สิบใช่ไหมคะจดเป็น OTOP แบบ ทางการเลย
ก็เรา ก็จะเป็นทางการเลยเหรอ
ค่ะ
ก็จะว่าไม่ได้นะ
ประมาณสักช่วงไหน
ก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จะมีโครงการหนึ่งตำบลของ
ค่ะ หนึ่งอ่าในอดีตนะคะ
อ่า ในอดีตก็สินค้าเราก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของจังหวัดนนทบุรีต้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ อัืม ก็ปีสี่สี่เราก็เป็น OTOP แล้วนะเป็นโอท็อปแบบที่ต้องทุกคนต้องจดทะเบียนขึ้นทะเบียน
ใช่ฮะ ครับ
นะเราเป็นของดีในอดีตเนี่ยเยอะแต่ว่าไม่เคยมีใครขึ้นทะเบียนไงปีปีสี่สี่ปีสี่ห้าเริ่มขึ้นทะเบียนกัน
ก็มันมันเพิ่งจะมีโครงการปีนั้นนะฮะ
อ่าเป็นเป็นรูปเป็นร่าง
แล้วก็มาคัดสรร ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครั้งแรกนั้นก็ได้ระดับสี่ดาว
โอ้ครั้งแรกสี่ดาวเลยเหรอคะ
ครับแล้วก็มาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดได้ห้าดาวและได้เป็นหมู่บ้าน
ค่ะ
OTOP ต้นแบบ
ค่ะ
หนึ่งในสี่ของประเทศซึ่งจะเป็นโครงการนำร่องครั้งแรก
อ่ะนี่พูดเรื่องนี้หลายรอบแล้วต้องถามสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะกลับมายาก หมู่บ้านต้นแบบที่พี่สุรัตน์บอกว่าต้องภูมิใจนำเสนอมากเนี่ยมันคืออะไรทำไมมีแค่ไม่กี่ที่ในประเทศไทยคะ
อ่า ปัจจุบันนี้ก็มีหลายที่นะแต่ช่วงนั้นจะมีแค่สี่แห่งเอง
อ่าช่วงนั้นช่วงอ่าสี่แห่งในช่วงนั้นคือมันคือหมู่บ้านอะไรอ่าค่ะ
อ่าคือภาคละหนึ่งแห่ง เอ่อเขาก็จะดูความเข้มแข็งของกลุ่มองค์กรนะฮะของเราก็เป็นกลุ่มที่อ่าคนสามารถมาเรียนรู้มาศึกษาดูงานได้แล้วรับแขกอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สองถ้าเป็นหมู่บ้านซึ่งจะ ในชุมชนนะเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ หรือมีการสืบทอด งานหัตถกรรมพื้นบ้านกันมาเป็นรุ่นๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ความเข้มแข็งของชุมชนความเข้มแข็งขององค์กร <coughs> แล้วก็มีเป็นสถาน เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
อ๋อหมู่บ้านต้นแบบเนี่ยต้องรวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน
รวมหลายอย่าง
ไม่ใช่แค่มีเครื่องปั้นดินเผานะเรายังท่องเที่ยวได้ด้วย
ครับ ใช่
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็การคมนาคมอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็
การคมนาคมอ่าเดินทางต้องไปมาสะดวก
มี มันมันมีอยู่สิบหัวข้ออ่ะเขา
อ๋อโอเคไม่เข้าใจแล้วมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นระเบียบที่ว่าจะได้หมู่บ้านต้นแบบ
หลายอย่าง ใช่
ว่ามีอะไรบ้างเราแต่เรา
ใช่ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้แล้วไม่ได้ประกวดอะไรเพียงแต่ว่าเขาก็
ค่ะ ค่ะ
สืบหาว่าหมู่ชุมหมู่ไหนชุมชนไหนองค์กรไหนที่มี ความเข้มแข็งมีอะไรที่ครบสิบข้อของเขา
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกก็จะเป็นที่
อืม
ที่อื่นนะแต่ว่าตกประเด็นไปเรื่องเรื่องความเข้มแข็งของชุมชนเลยก็มาได้ที่เกาะเกร็ดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ
พี่สุรัตน์คะนอกจากหมู่บ้านต้นแบบและทราบมาว่าเรื่องของปั้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปั้นแบบโบราณ ยังเก็บไว้อยู่นะคะ
ครับ
คือปั้นด้วยแรงงานคนปั้นแรงงานมือเนี่ยเป็นหลัก
อ่า ใช้
อย่างนี้
งานปั้นมือทั้งหมด
ใช่กำลังจะถามว่าหนูเห็นว่าเวลาไปหลาย ๆ ที่เขาจะใช้แบบเครื่องแล้วแบบปั้นเร็วขึ้นง่ายขึ้นทำไมของกลุ่มพี่สุรัตน์ถึงยังมีการใช้ลักษณะปั้นมือคะแรงงานคนเหมือนเดิม
ก็ของเราเป็นงานอนุรักษ์
ค่ะ
ซึ่งว่าเราก็จะคงรักษาคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของเราไว้
ค่ะ
แล้วก็ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มหัตถกรรมคือต้องทำด้วยมือทั้งหมด
อืมหัตถกรรมต้องทำด้วยมือ
นะฮะ ใช่แล้วก็เราก็เป็นสินค้าที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งว่าสินค้าเครื่องปั้นดินเผาจะมีต้นกำเนิดที่เกาะเกร็ดตรงนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีประวัติความเป็นมามีการสืบทอดกันมายาวนานตรงนี้สามารถสืบค้นได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และปัจจุบันนี้ในกลุ่มมีสมาชิกกี่ท่านคะ
ก็มี
ที่ช่วยกันปั้นงานฝีมือ
ก็มีตอนนี้อยู่ประมาณสิบสามถึงสิบสามท่าน
สิบสามท่านอ่าสิบสามท่านโดยประมาณนะ
ประมาณ
บวกลบ สิบสาม
อ่า
ท่านโดยประมาณ และ สิบสาม ท่านนั้นวันนี้ค่ะ ได้มีเครื่องมือทุ่นแรงอย่างอื่นไหมคะ แน่นอนว่าเราใช้มือเป็นหลัก
ใช่
แต่จะมีเครื่องมือทุ่นแรงที่ต้องบอกว่าสามารถทำให้ผลิตงานที่มีคุณภาพ
ครับ
หรือว่ารูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นมีไหมคะ
มีครับซึ่งแป้นสำหรับปั้นสมัยก่อนเราเป็นไม้กลึงกลมๆ
ค่ะ ค่ะ อ่านึกออกนึกออกตอนเด็กๆเห็น
ก็ก็ปักลงไปมีเดือยปักลงไปในดินแล้วก็ใช้มือหมุนใช้เท้าถีบนะ
ใช่ใช่
อ่าคนถีบก็ถีบไปคนปั้นก็ปั้นไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
มีสองคนช่วยกันในหนึ่งปั้นอ่ะ
ใช่ พอพอเริ่มอ่าปีสองพันห้าร้อย
ค่ะ
ที่เกาะเกร็ดนี้เริ่มมีกระแสไฟเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็ใช้มอเตอร์เข้ามาฉุดแป้นให้หมุนนะฮะ
ค่ะก็เหลือคนเดียวแล้วนะ คนปั้นนะ
อ่า
ไม่ต้องมีคนถีบแล้ว
อ่าแต่ว่าก็ยังทำดินอยู่สมัยก่อนนะเราต้องขุดดินในพื้นที่มาอ่าปีประมาณเดือนมีนาถึง
ค่ะ ค่ะ
<coughs> มีนาเมษาเนี่ยเราก็ไปขุดดินเตรียมไว้กองเอาไว้พอตุลาถึงธันวาเนี่ยที่นี่น้ำจะมากหรือน้ำท่วมแล้วก็เอาล่องเรือเข้าไปขนดินตามพื้นที่เกาะที่เราเตรียมไว้ก็มาไว้ยังโรงงานผลิต
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้เพียงพอใช้ทั้งปีอ่าพอน้ำแห้งแล้วก็
อืม สองเดือนเราต้องตุนขนาดนั้นเหรอ
คือคือเราต้องเตรียมไว้
อืม ค่ะ
คือเราต้องเข้าไปช่วงหน้าน้ำไปขนดินออกมา
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเราต้องแบกไกลไง
เข้าใจค่ะ ช่วงหน้าน้ำเราก็พายเรือไปนะ เราก็ขนแบบว่าทุ่นแรงหน่อยค่ะอ่าค่ะ
ใช่แล้วขนมา อ่าแล้วก็ใช้ควายอ่ะย่ำดินนวดดินไปเรื่อย
ค่ะ
ก็ประมาณห้าถึงเจ็ดวันแล้วแต่สมัยก่อนแต่ว่า
นี่คือสมัยก่อนใช่ไหมคะ อ่า สมัยก่อนใช้ควาย
ปัจจุบันเนี้ย
สมัยก่อนใช้ควายเลยนะ
อ่าเดี๋ยวนี้มีเครื่องนวดแหละ
ค่ะ
เป็นเป็นเครื่องเครื่อง
อืม
อ่าเดือยหมูอะคล้ายๆเครื่องบดหมูอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขนาดใหญ่กว่า
อ่าตอนนี้มีมีวิวัฒนาการนะ เทคโนโลยีคุณผู้ชมเพิ่มมาสองอย่าง อย่างแรกเลยไอ้ถีบเนี่ยใช้เท้าถีบเนี่ยไม่มีละอ่ามีมอเตอร์หมุนอ่าอย่างที่สองเมื่อก่อนใช้ควายเหยียบดิน
ใช่
อันนี้อันนี้พูดภาษาไทยนะ
ฮะ
ควายแหละเหยียบดินเหยียบดินนวดดิน แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องแล้วมีเครื่องนวด แล้วมีอะไรอีกคะอ่าที่เพิ่มมาสองอย่างใหม่ๆ
เครื่องนวด อ่า สองอย่างนะ
ค่ะ เครื่องมือใหม่
แล้วแล้วณปัจจุบันเนี่ยผมทำงานซึ่งเป็นงานแกะลวดลาย
ๆค่ะ
ต้องการความละเอียดความคมชัดของลวดลายเราก็ต้องมาคัดแยกเอาพวกกรวดทรายพวกรากไม้ออก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยงานปั้นโอ่งปั้นอ่างเนี่ยไม่จำเป็นอ่าได้ดินมาแล้วก็มาแซะ มานวดแล้วก็มาแซะแซะลงบ่อหมักก็ให้ดินนุ่มให้อะไรแล้วก็มาปั้นได้เลย
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วล่ะ สมัยก่อนนะเวลาเราได้ดินมาก็ตามธรรมชาติ มันก็ต้องมีเศษไม้เศษหญ้าเศษอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ ใช่
เราเราไม่ได้มาละเอียดมาแบบคัดดินกอกากอะไรเงี้ยนะ ถ้าแบบพูดแบบอะไรเราเข้าใจเนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้คือพี่สุรบอกว่าเดี๋ยวนี้ ดินก็ต้องมีความละเอียดมากขึ้น
ใช่
เอาเศษ
เราต้องคัดไอ้พวกหญ้าพวกกรวดทรายออก
หญ้า ค่ะ
ก็ต้องเอาดินน่ะ
ใส่เครื่องป่ะคะ
มา มาหมักแช่น้ำให้เปื่อยยุ่ยแล้วก็ปั่นให้เป็นน้ำโคลนแล้วก็กรองด้วยตะแกรง
โอ้โห
คัดแยกเอาพวกกรวดทรายออกพอกรองแล้วมันก็จะเป็นน้ำโคลนข้นๆอยู่นะ
ค่ะ
ก็ยังปั้นไม่ได้ก็มีเครื่องรีดน้ำดินอีกเครื่องรีดน้ำดินหรือเครื่อง filter press
อืม ค่ะ
ก็จะดูดน้ำโคลนนี้เนี่ยเข้าไปผ่านเครื่องเขาจะไล่เอาน้ำออกก็จะได้เนื้อดิน
อื
ที่
ม
เหนียวนุ่มพอเหมาะที่มาปั้นขึ้นรูปได้ดินก็จะเหมือนคล้ายๆดินน้ำมันเลยมีความละเอียดเนียนแล้วก็เวลาปั้นงานก็จะสวยแกะงานก็จะสวย
ค่ะ แล้วถ้าเทียบอดีตกับปัจจุบัน ดินแบบนี้ค่ะ มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างคะ
ดิน
นอกนอกจากสวยแล้วนะ นอกจากสวยแล้วมันจะทำการปั้นมันรู้สึกง่ายขึ้นไหมหรือยังไงคะ
อ่ะ ก็ดิน ถ้ามันมีความ
นุ่มละเอียด
นุ่มละเอียดเท่าๆกันก็จะปั้นขึ้นรูปได้ง่าย
ค่ะ
อ่ะ
อืม
จะไม่ค่อยบิดเบี้ยวแต่ว่าสมัยก่อนนะดินบางทีมันเป็นไตแข็งบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือเวลานวดใช้แรงควายแรงคนเนี่ยมันก็จะ ดินไม่ค่อยละเอียด
เอาก็แบบก้อน
ปั้นมันก็จะ
ก้อนนี้โดนเหยียบบ่อยๆอ่า
มีเม็ดบ้างอะไรบ้าง
อันนี้โดนเหยียบน้อยหน่อย มันก็มันไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะความนุ่มมันก็ไม่เท่ากัน
อ่า ใช่
เอ๊ะ นอกจากนี้แล้วค่ะ เวลาใช้เครื่องมือเหล่านี้มาเนี่ยค่ะ ทุกคนต้องใช้เหมือนกันไหมคะ หรือว่ามีบางคนไหมที่ยังชอบแบบไม่ใช้อ่ะ มีไหมคะ ปัจจุบัน
ก็
คือ คือเจอ หนูเคยเจอบางคนเนี่ย บางท่านท่านชอบแบบใช้เหมือนเดิม ใช้เครื่องมือเดิมๆ
ก็ก็มีมีมี
ค่ะ
มีเหมือนกัน นะฮะ
ค่ะ มีเหมือนกัน
แต่ว่ามันจะจะช้าไง มันจะทำงานได้ช้าแล้วก็ความละเอียดมันก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม ก็ถือว่าแตกต่างกันไป ก็คือต้องบอกเลยนะคะว่าแล้วแล้วแต่ถนัด
ใช่เพราะเพราะถ้าว่า นักเที่ยวหรือคนที่มาเยือนยังเกาะเกร็ดเนี่ยมา
ค่ะ
เลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดเนี่ยไม่ใช่จะมีผมอยู่รายเดียวหรือกลุ่มเดียว
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ทำกันหลายๆบ้านนะฮะ
อืม
นี้ราคาก็จะถูกแพงแตกต่างกันไป
ค่ะ
ด้วยเนื้องานหนึ่งดินสองความละเอียดของลวดลายสามเทคนิคในการเผา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันก็หลายหลายอย่าง
กำลังค่ะ
ดีว่า มาซื้อบอกว่าทำไมมันแพงอ่ะเอาไปซื้อของร้านโน้นถูก
ค่ะ
ก็ฝีมือมันแตกต่างกันเนื้อดินแตกต่างกันไป
อืมเมื่อสักครู่ดีเลยค่ะพี่สุรัตน์พูดมาเมย์กำลังจะถามเลยว่าเอ๊ะในเกาะเกร็ดเนี่ยไม่ได้ทำแค่กลุ่มเดียวถูกไหมคะ
นะ ใช่
ก็คือมีหลายๆกลุ่มทำกัน
อ่าคือมีกลุ่ม
ที่ที่รวมกลุ่ม
การรวมกลุ่มมีอยู่กลุ่มผมกลุ่มเดียวแต่นอกนั้นก็ชาวบ้านก็มีฝีมือในด้านการทำเขาก็ผลิตเองขายเองอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ สิบสามท่านเนี่ยในกลุ่มเราแต่ว่ายังมีชาวบ้านที่แบบแต่ละแวกบ้านที่มีงานฝีมือตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่อดีตที่เป็นแบบสืบเชื้อสายมอญมา
ใช่ ใช่ ครับ
เขาก็ทำของเขาเล็กน้อยไปแต่งานคนละแบบอ่าต้องบอกว่าความประณีตเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
ใช่ ใช่แล้วเรายิ่งเป็นพันเป็น OTOP และระดับห้าดาวด้วยเราก็ต้องรักษาคุณภาพตรงนี้ไว้ด้วย
ปัจจุบัน ค่ะ ค่ะเราได้ปีแรกเนี่ยสี่ดาวหลังจากนั้นมาเราได้ห้าดาวเลยใช่ไหมคะ
ปีสี่หก
สี่ดาว
ได้สี่ดาวปีสี่เจ็ดได้ห้าดาว
ค่ะ
แล้วก็มา ปีสี่เก้าอีกเนี้ยปีสี่เก้ารู้สึกจะตกมาเหลือสี่ดาวอะไรเงี้ยมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงก็อยู่ระหว่างสี่กับห้าแต่ปัจจุบันครั้งล่าสุดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้ได้ห้าดาว
ค่ะ ค่ะ อืมก็แบบว่าสองปีคัดหนึ่งครั้ง
ครับ
นะคะสองปีคัดหนึ่งครั้งนอกจากนี้เองค่ะในส่วนของรูปแบบล่ะคะรูปแบบผลิตภัณฑ์เวลาออกแบบดีไซน์เนี่ยขณะที่เราพูดคุยนะคะกล้องลองจับนะข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแบบรูปแบบดีไซน์ต่างๆหรือแม้แต่ที่เรารองนั่งนะคะผู้ชมขาก็จะเป็นการแกะสลักทุกอย่างใครเป็นคนออกแบบคะพี่สุรัตน์ขาไอ้พวกนี้แบบลวดลายต่าง
ก็โดยมากเราก็ หนึ่งความเป็นอัตลักษณ์ของเรา
ๆค่ะ
เป็นลักษณะทรงกลม
ค่ะ
สองลวดลายที่ใส่ไปเป็นอะไรเอกลักษณ์ของเราที่นี่นะฮะ
ค่ะ
นี่สามรูปแบบบางทีเราก็ ใช้ของคนอื่นบ้างไปดูคนอื่นเข้ามาแล้วก็คิดว่าทำได้แล้วก็มาทำปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัยหรือความต้องการของตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้
อ๋อก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะรู้กับตลาดด้วย
ใช่ดูตลาดด้วย
เขาบอกว่า ถ้าสมมติว่าตลาดมันเปลี่ยนไปแบบไหนทิศทางของเราก็อาจจะตามตลาดด้วย
ครับ
นะคะในบางส่วนค่ะซึ่งตรงนี้เองค่ะก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีลูกค้าเนี่ยมาเยี่ยมเยียนตลอดเลยนะขณะที่เรามาถ่ายทำรายการที่เกาะเกร็ดนะคะก็จะมีลูกค้าผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูในศูนย์นะคะแล้วก็ข้างหน้าเหมือนมีศูนย์ OTOP ด้วย
ไม่ใช่อันนั้นเป็นร้านค้าของสมาชิก
อ๋อร้านค้าสมาชิก
นะ ร้านค้าสมาชิก
ของเราวางด้วยไหมคะ
อ่าก็จะมีเฉพาะของเขาของของผมก็ จะอยู่ที่บ้านผมก็มีจำนวนหนึ่ง นะฮะ
อืมอ๋อก็เป็นจำนวนหนึ่ง
อ่าแล้วก็ที่ตรงนี้ที่เป็นที่ศึกษาดูงานหรือเป็นแหล่งเรียนรู้ก็จะมีอีกอยู่จำนวนหนึ่งของสมาชิกก็จะวางวางอยู่ที่นี่บ้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ่ะ
แล้วก็สมาชิกวางอยู่ตามบ้านบ้าง
ค่ะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเมย์จะคุยกับพี่วิรัตไว้ด้วยนะคะว่าในส่วนของการตลาดนั้นขายที่ไหนค่ะแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปดูขั้นตอนการผลิตกันก่อนอยากจะเห็นเหลือเกินว่าปั้นมือแบบโบราณเป็นยังไงแล้วก็การที่มีเครื่องทุ่นแรงมาบ้างนะจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะขั้นตอนการผลิตค่ะ
นะฮะ ใช่ ใช่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ